สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านสระอิ เด็กๆออกเสียงค่ะ สระอิ อิ อิ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันนะคะกับคุณครูวาวค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนสระอิกันนะคะ สระอิ ออกเสียงว่าอิ เป็นสระเสียงสั้น เวลาออกเสียงเราจะสอนออกเสียงอิสั้นๆอ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ อิ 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 สระอิจะออกเสียงไม่เหมือนสระอีนะคะ แต่เขียนคล้ายๆกัน สระอีจะเป็นเสียงยาว แต่สระอิเสียงสั้นนะคะอ่าทีนี้เวลาเขียนสระอิ เราจะเขียนสระอิไว้บนพยัญชนะนะคะ ไว้ด้านบนพยัญชนะ เด็กๆมาดูวิธีการเขียนนะคะ วิธีการเขียนที่หนึ่ง ขีดจากด้านหลังไปข้างหน้า ขั้นตอนที่สอง ขีดจากข้างหลังไปข้างหน้าแล้ว เราก็เอียงขึ้นไปแบบนี้ ขั้นตอนที่สาม ขีด หนึ่ง สอง แล้วก็ขีดลงแบบนี้นะคะ เราจะได้สระอิ เราจะเขียนตัวหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นสระอิเราก็จะต้องเหลี่ยมแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมๆคุณครูวาวนะคะ ก อิ กิ อ่านตามค่ะ ก อิ กิ ต่อไป ป อิ ปิ ป อิ ปิ ต่อมา ทอทหาร เรามาเติมสระอิกันก่อน เรามาเติมสระอิกันก่อนนะคะ แบบนี้ อ่า เรามาอ่านกันนะคะ ทอ อิ ทิ ทอ อิ ทิ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเล่มอ่านให้แม่ฟังนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า บทที่ สิบหก สระอิ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันค่ะ เรามาฝึกอ่านไปด้วยกันกับคุณครูวาวเลยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านหนังสือกันนะคะ เราจะอ่านหนังสือเล่มอ่านให้แม่ฟังกันนะ เรามาดูกันนะคะ เอาละวันนี้เราจะอ่านหน้า ยี่สิบเก้า บทที่ สิบหก นะคะ หน้า ยี่สิบเก้า บทที่ ยี่สิบหก เด็กๆดูนะ สระอิ เด็กๆพูดตามค่ะ สระอิ บอ อิ บิ อ่ะทีนี้เรามาสะกดนะคะ บอ อิ บิ อ่านใหม่ค่ะ บอ อิ บิ อ่ะทีนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บอ อิ บิ บอ อิ บิ ดอ อาดา ดอ อาดา บิดา บิดา วอ อิ วิ วอ อิ วิ ชอ อาชา ชอ อาชา วิชา วิชาก็คืออะไรคะ วิชาที่เราเรียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์นะคะ บิดาก็คือคุณพ่อ อ่า ต่อมารูปข้างล่าง รูปอะไรเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะ รูปนาฬิกา เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะ นออานา นออานา ลอจุฬานะคะ ลออิลิ ลออิลิ กออากา กออากา อ่านว่า นาฬิกา อ่า ทีนี้บรรทัดที่สองบรรทัดต่อมานะคะ นออานา ลออิลิ กออากา นาฬิกา มออีมี นออานา ทออีที นาที นาฬิกา มีนาที เด็กๆอ่านตามค่ะ นาฬิกา มีนาที ต่อมา บรรทัดต่อมานะคะ นออานา ทออีที อ่านว่า นาที มออีมี มออีมี นาที มี วออิวิ นออานา ทออีที วินาที อ่านว่า นาที มีวินาที เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านนะคะ มันจะยากนิดนึง อ่าต่อไป นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา มออีมี มออีมี นออานา ทออีที นาที วออิวิ นออานา ทออีที วินาที ทีนี้เราอ่านรวมนะคะ นาฬิกา มี นาที วินาที เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูวาวไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ฝึกอ่านเยอะๆนะลูก